สวัสดีครับกิตติครับเจออีกแล้วครับวันนี้ มาในรูปแบบโฉมใหม่นี่ เอาเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยมาฝากนี่วางตรงนี้นะเกะกะนิดนึงนะครับนี่ก็เห็น มีดครับท่านผู้ชมนี่มีดตัวนี้นะครับเป็นมีดอเนกประสงค์นะฮะมีดปอกผลไม้ทุกชนิดเลยครับท่านผู้ชมนะ นะเป็นมีด ที่สามารถทำได้หลายอย่างนะลักษณะรูปทรงจะเป็นอย่างนี้พอแกะมาจากกล่องนะเดี๋ยวให้ดูด้วยกล่องหนึ่ง นี่ นี่ฮะ มีดปอกผลไม้จะเป็นพวกมะละกงมะละกอมะพร้าวส้มโอควักแตงแตงโมใจโยวิวเอาไม่ได้นะครับได้พวกแกพวกมีเปลือกนะอย่างเช่นแครอทนะครับหัวไชเท้านะฮะอ่ะนี่เริ่มเซิร์ฟเซิร์ฟเลยครับปอกนี่ก่อน นะลองดูวิธีการปอกว่าเขาทำไงได้เขาเขียนข้างกล่องนะว่าบอกว่าทำมาได้ทั้งหมด โหเยอะนะเจ็ดแปดอย่างนะแต่ผมทำได้เป็นสิบอย่างแล้วเรามาดูเริ่มแรกเลยครับอ่ะ วิธีการปอกครับนะ ปอกแกะมีดออกมานะมีอะไรบ้างในนี้ครับตัวนี้สับเป็นชิ้นตัวนี้ทำเป็นเส้นนะครับตัวนี้บดนะครับตัวนี้ก็คือ อ่าสไลด์ไอ้ตัวนี้ปอกนะฮะมาดูวิธีการปอกจับเลยนี่ฮะ ลากลงหรือว่า ปกติมีดทั่วไปนะครับก็จะลากลงอย่างเดียวใช่ไหมแต่ตัวนี้สามารถดันขึ้นได้ไหม อ่าดันขึ้น อ่าทีนี้ผมจะ speed ขึ้นลงขึ้นลงสรุปว่าถ้าใช้มีดตัวนี้นะครับก็คือจะทำให้อ่า ทุ่นแรงนะครับเพราะก็ขึ้นลงขึ้นลงได้ฮะถูไปถูมาได้เนี่ยอย่างเงี้ยท่านผู้ชมดูนะอ่าเนี่ยสับเนี่ยสับแล้วนะอ่านี่ตัวนี้สับแล้วนะ อ่าเสร็จแล้วเรามาดูขั้นตอนต่อไปครับอ่าผมขอเอาเปลือกวางตรงนี้ก่อน นะ ทำอะไรได้มั่งครับหัวไชเท้าเนี่ย ทำยังไงมั่งอ่ะสับสิสับเป็นชิ้น นี่ สับเป็นชิ้น นี่ ลองดูนะฮะนี่เป็นไงเป็นไง นี่เป็นไง นะออกมาเป็นชิ้นเป็นร่องนะฮะเป็นร่องทีนี้ นี่รูปแบบที่หนึ่งนะอ่ะรูปแบบที่สองมาดูนะฮะเราสับเป็นร่องอีกทีหนึ่ง ขอเป็นร่องอีกทีหนึ่ง ทีนี้เราจะพลิกแพลงนะครับพลิกแพลงให้มัน จากเป็นชิ้นเป็นร่องนะพลิกแพลงแบบชิ้นเล็กๆอ่ะอ่านะฮะอย่างเช่นพวกมันฝรั่งเงี้ยเรานะฮะเราสามารถทำชิ้นอย่างนี้ได้ นี่ไหมนี่ นี่เสร็จแล้วเขาจะสิ่งที่จะได้จะเป็นอย่างนี้ฮะท่านผู้ชมดูนะ สวยปะ นี่สวยนะโอเคครับผมวางนี้นะนี่รูปแบบที่หนึ่ง รูปแบบที่สอง อันนี้คือแครอทนะฮะปอกนะฮะอย่างที่ผมบอกขึ้นลงขึ้นลงนี่ขึ้นลงขึ้นลงนะฮะแล้วขอโทษนะ มันไม่กินเนื้อ นี่ฮะปอกเบืองบ้างเลย นะฮะเปลือกที่ออกจากหัวนะฮะอ่ะใครจะถนัดยังไงก็ได้นะฮะขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงนะ มันจะไม่กินเนื้อนะ นี่เปลือกไหมที่ปอกมาบางมากเลยนะฮะไม่กินเนื้อโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า นอกจาก อ่า ปอกแล้วนี่แครอทนะเราทำอะไรต่อสับเป็นชิ้นก่อน แน่อย่างที่ผมบอกฮะอย่างที่ผมบอกว่าหนึ่งสับให้เป็นร่อง นี่เห็นไหม สับเป็นร่องนะ ทำแกงจืดอะเนี่ยเป็นชิ้นอย่างนี้นะ เห็นไหม อ่ะเราต้องการให้มันเล็กนะครับเราก็ สามารถอีกทีนะผมวางนี้อ่ะมาดูอีกทีนะ สับเป็นร่องนะ ทีนี้ เราต้องการกี่ชิ้นล่ะนะเราต้องการกี่ชิ้น เราก็ ทำเป็นชิ้นเล็กทีนี้สามารถพลิกแพลงด้วยมีดอันนี้ได้เลย นะเป็นไง นี่เป็นไงฮะท่านผู้ชม นี่นะฮะเป็นชิ้นชิ้นเล็กๆใส่ลงไปในแกงจืดหรือว่าผัดนี่แล้วก็ลวดลายสวยงามด้วย นะครับอ่ะมาดูขั้นตอนต่อไปครับผมวางนี่ก่อน มันครับโอ้โหนี่ปกติเราปอกมันนี่ปอกยากมากเลยนะ พวกมันพวกเผือกตัวนี้เห็นไหมคลื่นเป็นคลื่นคดเคี้ยวเลี้ยวโค้งเนี่ยยากนะใช้มีดปอกช้าใช้ตัวนี้เสริมได้ปอกลง เห็นไหมปอกลงอ่ะปอกขึ้นปอกลงนะฮะนี่ปอก ปอกขึ้นดันขึ้นดันลงได้ฮะ speed ได้ อ่าฮะเหมือนกับถูเลยแล้วเนี่ยดูฮะที่โค้งเข้าไปเราต้องใช้เนี่ยอ่าเห็นไหมเข้ามาในซอกลึกได้อ่ะขึ้นได้ขึ้นได้ลงได้นะฮะ โอ้โหนี่เป็นมีดปอกที่ทันสมัยที่สุดแล้วครับ นะฮะอยู่ในครัวบ้านเราเนี่ยสุดยอดเลยอ่ะขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงลงถูเข้าถูออกได้นะ นะสับ นี่ พวกมันนะครับมันอะไรก็ได้ครับอย่างเช่นมันหลามันเทศนะครับนี่ นี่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 เสร็จแล้วทำอะไรต่อครับอ่าเป็นชิ้นเราก็สับให้ดูแล้วแต่นี้ผมจะสไลด์ให้ดูนะตัวนี้นะอ่าสไลด์ทำกล้วยฉาบมันฉาบเผือกฉาบเห็นไหมท่านผู้ชมดูนะ นี่เห็นไหมนี่นี่ นี่นี่นี่อ่ะมาดูก่อนนะที่ที่ทำให้ดูนะว่าเผือกหูนี่สไลด์ออกบางๆเลยนะ เนี่ยสไลด์เนี่ยนี่คือมันนะครับพวกกล้วยพวกอะไรนี่ได้หมดเลยอ่ะมาดูอย่างที่สามครับ นั่นก็คือ มะละกอครับ นี่ปอกมะละกอวิธีการปอกอย่างที่ผมบอกนะ ถ้าเราถนัดถือก็ถือถ้าวางก็วางนะผมจะทำแบบนี้ดูนะ ลง ขึ้น ทีนี้ speed ความเร็วครับขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง นี่นะฮะขึ้นลงขึ้นลงถ้าเคยเห็นคนไหนไม่ถนัดนะก็อย่างนี้แล้วกันนะช้าๆนี่หมุนขึ้นหมุนลง นะฮะก็เก็บหัวนิดหนึ่งเก็บหัว นะเป็นมีดที่ทันสมัยยิงนะท่านผู้ชมดูนะ โอ้โหนี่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  อ่ะถูก็ได้ถูก็ได้ลงก็ได้อ่ะถูลงถูลงอะไรเนี่ยนี่ เสร็จแล้วสับหน่อย นี่ เสร็จแล้วปอกมะละกอทันสมัยไหม อ่ะเดี๋ยวมาดูว่าแปลเป็นอย่างไรอย่างอย่างไรได้บ้างอีกนอกจากปอก นะผมขอเก็บตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวก็ไปขอเอาเปลือกนี้ใส่ในช่องนี้ก่อน นี่นะฮะ นี่ เป็นมีดอเนกประสงค์ที่สุดยอดนะอ่ะทำอะไรได้มั่งครับต่อไปครับ นั่นก็คือ ทำเส้นครับนี่อ่ะเส้นเนี่ย เห็นไหมโอ้โหเนี่ยดูเส้นยาว นี่เห็นไหมเป็นไง เจ๋งไหม นี่สวยไหม อ่ะนี่สวยเนาะอ่ะถ้าคนไหนไม่ชอบเส้นยาวแนะนำเลยตัวนี้สับ สับ เอาสั้นกี่เซนสี่นิ้วแล้วแต่เรานะสับ อ่ะมาดูอีกทีหนึ่ง นะ ทำเส้นสั้นนะอ่ะนะ อ่าโอเค มาดูฮะนี่คือสั้นนะที่เราต้องการ สับเลยจะเอายาวเอาสั้นเท่าไหร่สับแต่นี่ยาว นะเส้นมะละกอทีนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับเขาบอกว่า ถ้าทำแบบนี้เขาเรียกว่าดึงเข้าหาตัวเอง นี่เห็นไหม เราดึงเข้าหาตัวเองนี่ ถ้าเกิดว่าเปิดเมื่อยนะเปลี่ยนเลย เปลี่ยนเอามีดมาถือฝั่งฝั่งด้านซ้ายถือไว้เฉยๆแล้วเอามะละกอนะครับนะ ดันไปข้างหน้าแบบนี้นะ นี่ นี่ดันไปข้างหน้าแบบนี้นะ ทีนี้ถามว่าดันแบบเนี้ย มันจะไม่เมื่อยเพราะว่า ลูกมะละกอนะจะทิ่มไปลงไปข้างล่างนะเนี่ยเห็นไหมเขาเรียกว่าไปตามแรงโน้มถ่วงของโลกอ่ะ นี่ฮะโอเคครับนี่ปอกมะละกอ นะเดี๋ยว นะ เดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรอย่างหนึ่งนะ นะ นี่ เอาเตรียมก่อนใส่ลงไปในนี้ มะละกออย่างหนึ่งนะแล้วเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าแล้วมะละกอน่ะผิวมันอ่อนน่ะถ้าไปเจอพวกฟักทอง ฮะหรือว่าฟักเขียวนี่ได้ไหมอ่ะผมวางตรงนี้ก่อนให้เห็นนะให้เพื่อนๆเห็น อ่ะฟักเขียวได้ไหมอ่ะเรามาพิสูจน์เลยเพราะเปลือกมันหนาไง นี่ อืม นี่ควักเขียว อ่ามันหนักวางกับพื้นนะอือหือ อือหือดูดิฮะ ดูใครบอกไม่ได้นี่นี่กระดาษมีดเล็กนิดเดียวนะ อืม มีดอเนกประสงค์ปอกมะละกอปอกทุกอย่างพวก แครอทพวกอ่า หัวไชเท้าแล้วก็สับออกมาเป็นชิ้นสวยงามนะครับนี่คือ มีด ที่ มามาฝากเพื่อนๆส่วน เพื่อนๆจะตัดสินใจยังไงก็ลองคิดดูนะก็หากสนใจก็แอดไลน์มาวันนี้กิติต้องลาไปก่อนมีดปอก ผลไม้นะครับ สั่งสามกล่องนี่เอามาดีกว่าสั่งสามกล่องแอดไลน์มาลดส่งฟรีด้วยนะครับเอาไปเลย หนึ่งร้อย ห้าสิบเก้าบาทสั่งสามกล่องนะโอเคกดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้ต้องไปก่อนครับสวัสดีครับ